เติมเกมราคาถูก ปลอดภัย ไร้รีฟันด์ ต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้จะมาแนะนำระบบใหม่ของกาน้ำชาที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ก็คือเชิญเพื่อนมาอยู่ด้วย กดเข้าไปที่ตรงตรงนี้แท็บ บี้
This realm is truly
นะครับ ระดับความน่าเชื่อถือ จะสามารถคุณจะเห็นว่าที่ระดับระดับความน่าเชื่อถือ สิบ จะสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาร่วมได้ทั้งหมด แปด แปด คน เอามาเอามาเข้าร่วมเพื่ออะไร เอามาเข้าร่วมเพื่อ อ่าอย่างแรกก็คือเป็นวิวทิวทัศน์ส่วนตัวของเรานะครับ
If you ever have
อย่างแรกคือ เป็นวิวทิวทัศน์ส่วนตัวของเรา เราสามารถพูดคุยแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครที่เรานำเข้ามาอยู่ในนี้ได้
Hello. Looking for me?
แต่บทแต่บทสนทนาเนี่ยมันจะมากน้อยแตกต่างกันไปตามความสัมพันธ์นะครับ อย่างถ้าเอาที่เท่าที่ผมรู้นะ เท่าที่ผมรู้ อันเนี้ยอรุณสวัสดิ์เนี่ยผมไม่นับเป็นบทสนทนานะ เอาไว้ก่อน ผมจะบอกว่าที่ความสัมพันธ์หนึ่งคุณจะมีหนึ่งบทสนทนา อืม ตัวละครผมมีตัวหนึ่งมีความสัมพันธ์ห้า มีสองบทสนทนา อีกตัวมีความสัมพันธ์เก้า มีสามบทสนทนา สิบก็สามบทสนทนา ผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ว่าจะได้สามบทสนทนาอาจจะเป็นแปดก็ได้นะ
Morning. Hunt. Must run. Need me. Just shout.
ทีนี้คุณอาจจะเอาตัวละครสัมพันธ์เยอะๆมาเพื่อยืนคุย ยืนคุยเพื่อรู้ทำความรู้จักกับตัวละครตัวนั้นให้ได้มากขึ้นนะ อย่างเช่นที่เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน ผมจะมีโมนานะฮะ โมนา โมนาจะเป็นตัวละครความสัมพันธ์เก้านะครับ
Huh?
นี่ก็จะปลด บทสนทนา
Looking for me at this hour of the day? <clears throat> Is something the matter?
เนี่ยมีบทสนทนาเยอะขึ้น ซึ่งบทสนทนาขั้นสูงก็จะเป็นคุยกันก่อนไหม มันจะเป็นบทสนทนาที่คุยกันได้ลึกนะครับ บางตัวละครก็เป็นมุก อ่า เป็นมุกขำๆบ้าง เป็นมุกหยอดจีบๆบ้าง ทำให้แบบตัวละครมีอาการเขิน มีอาการตกใจ มีอาการหัวเราะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
It's already time for you to turn in. If you ask me, there's never enough time in a day. Good night. Yes, go replenish your strength.
ข้อเสียคือตอนนี้ตัวละครใช้โหลดเยอะ ตัวละครใช้โหลดเยอะมาก เอ่อ น่าจะประมาณสัตว์เลี้ยงสองตัวนะครับ คุณต้องรีมูฟออกเลยเพื่อวาง เพื่อวางตัวละครลงไป แต่ถ้าเกิดไม่พอกว่าจะต้องรื้อ รื้อตู้รื้อผนังรื้ออะไรออกนะครับ เพื่อวางตัวละครลงไป แล้วก็ เอ่อ ด้านในนะครับ ด้านในบ้านเนี่ยปลดพื้นที่เพิ่ม นะครับ ตอน แต่ก่อนมันจะอยู่ที่ทางเดินด้านบนชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นห้อง เห็นไหม เขาจะเปิดห้องชั้นสองอีกสองห้อง นะครับ ไว้ให้เราวางของเพิ่ม จริงๆก็อาจจะอัดๆเพื่อเราไปในนั้นก็ได้ ต่อมาจะเป็นเฟอร์นิเจอร์พิเศษนะครับ เฟอร์นิเจอร์พิเศษคุณจะได้รับบทพูดพิเศษ รวมถึงรางวัลเป็น Primogem โมราและอื่นๆ ผมจะ ให้ดู
This realm is truly.
ถ้าทำได้ผมก็จะทำให้ดูนะ เป็นคลังสมบัติอาณาจักร คลังสมบัติอาณาจักรจะมีแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เพิ่มมาเป็นเซตเพียบเลยนะครับ แต่ละเซตก็จะบอกว่าอย่างห้องแห่งบทกวีเนี่ย คุณอ่านรายละเอียดมา ด้านล่างสุดเลยจะบอกว่าเพื่อนที่ชอบเฟอร์นิเจอร์นี้จะมีอะไร จีลิซ่า ฟิตโมลายูล่า โมนายูล่า ผมจะลองดูนะ แล้วถ้าเกิดว่าผมสร้างได้จะลองสร้างให้ดู
If you ever have.
เอาละ ห้องแห่งบทกวี เฟอร์นิเจอร์พิเศษจะอยู่เซตนี้นะครับ ด้านด้านขวานี่ นี่ เอ่อ อันนี้ผมมีนะครับ อันนี้ก็มี มี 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 นี่ อันนี้น่าจะมีนะครับ มี มีอยู่ อ่า เดี๋ยวผมจะลองจัดเซตนี้ดู แล้วก็ดูปฏิสัมพันธ์ตัวละครดูบทพูดนะครับ งั้น ตู้หนังสือใหญ่หนึ่ง แล้วก็ ไปดูห้องที่ว่างอยู่ ซึ่งเป็นห้องข้างบน ห้องนี้แล้วกัน อาจจะวางได้ครบ ครบนะครับ เอาละ เสร็จละ บันทึก คราวนี้ผมก็มีห้องพิเศษละ เดี๋ยวผมก็ไปดู แต่ผมลืมแล้วว่าห้องไหนนะ อืม หืม โมนามาไงอ่ะ โมนามายังไง โมนา โมนาจริงๆผมจัดโมนาไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจัดโมนาไว้ที่ห้องนี้ นี่ นี่ โมนาอยู่นี่ แล้วโมนามายังไงอ่ะ แสดงว่าชอบห้องนี้นะครับ ก็คือตัวละครตัวละครที่ชอบห้องนี้มีหลายตัว เดี๋ยวเดี๋ยวโมนามาแล้ว เดี๋ยวคุยหน่อย เดี๋ยวดูเขาว่ายังไงนะครับ
Quite the dignified study. May I use it as well? In that case, I hope you don't mind if I stack all the star maps I bought over here. Hmm, I still have those things I bought on sale. If I want to maximize my use of space, I'll need to plan this out more carefully.
นี่ไงได้ละนะครับ ได้ ได้พิมพ์เจมโมล่า แล้วก็ได้ตัวนี้ ฮะ นี่ไง ฟิตก็มา อ๋อ คือตัวละครอะไรก็ตามที่คุณมีนะครับ ก็จะมาหมดเลย อ่า เดี๋ยวคุยต่อ คุยต่อ คุยต่อ
Most endearing! Who would have thought that one might find such a study outside the treasure trove of the Magus, custodian of books? It is worthy of one's extended stay, and may invoke seven blessings of the Prinzessin out of ten.
What Mein Fräulein means to say is that most of the literature in this study is of interest to her.
ดูซิใครมาต่อ อืม ผมเข้าใจว่าตัวละครที่ชอบ ที่ชอบที่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาวางอยู่ในบ้านพอดีอ่ะ เขาจะแวบเข้ามาเลย คือเข้ามาในห้องเลย แล้วมาคุยนะครับ ตัวละครอีกสองตัวที่ชอบที่นี่คือจีน จีนกับยูล่า อ่ะเดี๋ยวจะอัญเชิญจีนกับยูล่ามานะครับ เดี๋ยวเข้ามาในห้องเนี่ยมันจะมีปุ่มเชิญอยู่ ปุ่มเชิญนี่ไงปุ่มเชิญ เดี๋ยวเชิญจีนมา อืม ต้องเชิญจีนมา จีนลิซ่า ยูล่า สามตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้นั่น เดี๋ยวผมจะแกล้งนะ เดี๋ยวผมจะแกล้ง เดี๋ยวผมจะเอาจีนมายืนตรงนี้ เดี๋ยวดูว่าจีนจะเข้าห้องไหม จีนกับลิซ่า อ่า จีนกับลิซ่า จีนมาวาง แล้วลิซ่ามาวางด้วย อ่า เดี๋ยวเราผมเข้าไปนะ ดูซิว่าใครจะมาเยี่ยม จีนอยู่นู่น จีนอยู่นู่น ลิซ่าเพิ่งวางหายไปแล้ว เดี๋ยวผมเดาว่าผมเข้าไป ลิซ่าอาจจะต้องรอผมอยู่ในห้องแน่ๆ นั่นไง อุ๊ย ไปทำท่าดูหนังสือด้วยนะครับ มันไม่ธรรมดาแล้วอย่างนี้
You have good taste in literature. Large bookshelves and a fireplace? This would be a most comfy place to put my feet up. I must reward you well for making this place so cozy.
อ่ะ ต่อไปเป็นจีนนะครับ
I never thought that such a perfect study could exist outside the Knights of Favonius headquarters. I would certainly feel at ease here, whether it be while reading or working. Thank you, Honorary Knight. I am very satisfied.
คุ้มนะ ดูดิ ได้พิโมเจมอีกแล้วอ่ะ ต่อไปเหลืออีกตัวหนึ่งที่ชอบเซตนี้คือยูรานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาจีนออก เพราะว่ายังไงจีนก็ความสัมพันธ์สิบแล้ว เอาจีนออกนะครับ พักผ่อน แล้วก็เดี๋ยวเอายูรามา
This study, it brings back some memories. As a child, I tried all sorts of ways to avoid books that taught aristocratic etiquette. But to no avail. I had no choice but to forget it. It's all in the past now. I shouldn't get myself down. I must look ahead to my new life.
โอ้ มันเยี่ยมมากนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว แนวโน้มนะ แนวโน้มก็คงต้องมีการรื้อนะครับ รื้อออกหมดทั้งเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน ทั้งเฟอร์นิเจอร์นอกบ้าน แล้วก็แต่งเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นแบบที่ตัวละครที่เราชอบ ชื่นชอบเขาชอบนะครับ
This realm is true.
เรา เราจะได้บทสนทนามากขึ้น แถมยังได้โมนาด้วย ได้ ได้พิโมเจมด้วย อ่า เดี๋ยวดู ผมมีตังค์ซื้อเพิ่มอีกได้อีก ห้องเสียงกระซิบจากสายลม บาบาร่า ยูล่า โนเอล อ่า บาบาร่า ยูล่า โนเอล เดี๋ยวผมดูก่อนนะ คลี ซูโคส อัลบาโด ลิซ่า โอ้ย ก็อยากทำห้องนี้ให้คลีอ่ะ ดูซิคลีจะพูดยังไง อืม เดี๋ยวทำห้องนี้ให้ ให้คลี อัลบาโด ลิซ่า ซูโคส มาดูกัน มา มาดูกันว่าจะทำสำเร็จไหม
If you ever have
พอดีมีลิซ่ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าผมอยากรู้ว่าตัวละครหนึ่งตัวเขาจะให้ Primogem เราได้กี่รอบนะครับ เขาจะให้รอบเดียวหรือเปล่า ถ้า ถ้าลิซ่าให้อีกแสดงว่าคุณมีโอกาส คุณมีโอกาสได้เยอะแยะเลย มันมีห้องว่างอีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวดูกัน เซตภายในห้อง มา โอ้โห ผมน่าจะมีนะ จะมีบางอย่างที่ผมต้องสร้างใหม่ ตู้นี้ ตู้นี้ โต๊ะยาว อ่า อู้ เต็มห้องเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูว่าใครจะเข้าห้องไปก่อน ผมจะดูลิซ่าด้วยครับว่า ว่า อ่า บอโดมาก่อนนะครับ
This is a nice workshop. Looks like I will be able to continue my research here as well. Hmm. I believe that you must have acquired some sort of secret art that allows you to copy things from the real world. Is this not so? If you don't mind, I'd like to conduct some further research with you. Uh, perhaps it may be of some help to you.
น้องคลีมา
Oh, I know how to use this workshop. Some things look kinda different, but I'm sure I'll get the hang of it after a few tries. <laughs> Thank you, Mister Honorary Knight.
เนี่ย ลิซ่า
Oh, a place suited for quiet research, I see. Not only are reference materials readily available, but you can initiate experiments at any time as well. This is truly a mage's ideal workshop. You really are a cutie after my own heart.
ได้อีกนะครับ ได้แล้วได้อีกนะ รางวัลน่ะ ลิซ่าแสดงให้เห็นแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าจะมีใครได้อีก อ่า มีซูโครสนะครับ เดี๋ยววางซูโครสก่อน
A fully equipped alchemy workshop? And arranged in a rather reasonable manner as well. Even if an experiment goes, uh, explosively wrong in here, the specimen stored in the storage cabinet shouldn't be damaged. Huh? When did you get here? I, I mean, I've been itching to conduct this experiment. Is it okay if I go ahead and do it?
เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาเล่นแล้วก็มาลองกับฟังก์ชันนี้ดู งั้นก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เกือบลืม เกือบลืมอีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยว ผมลืมเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเสริมเข้าไปแล้วกันนะครับ ความสัมพันธ์ของตัว ละครที่เข้ามาใน
This realm is true.
นี้ครับ มันจะสามารถเพิ่มได้จากตรงนี้นะ นี่นี่ เนี่ย กล่องตรงเนี้ย เขาจะบอกว่าขีดจำกัดกล่องเนี่ยมันคือ ห้าร้อย นะครับ ความเร็วในการสร้างคือ ห้า ต่อชั่วโมง ก็เก็บได้ร้อยชั่วโมงอะครับ แล้วเวลาคุณกดใช้ทีนึงปึ๊ก มันก็จะเด้งเข้าไปในเพื่อนของแต่ละคนที่อยู่ในนี้นะฮะ ดังนั้นอยู่เฉยๆมันไม่ได้งอกนะครับ ผมเข้าใจว่าไม่ได้งอกนะ ความสัมพันธ์อ่ะ คุณต้องมากดที่รูปหัวใจนี้ด้วย มันถึงจะเพิ่มขึ้นมา ผมเข้าใจว่างั้นนะ